สวัสดีครับนักศึกษา ผมรองศาสตราจารย์ wiwat apisithpinyo หลักสูตรวิชาวิศวกรรมเครื่องจักรกลหนัก สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล วันนี้ก็จะมาสอนวิชาการประลองทางวิศวกรรมเครื่องกล ในหัวข้อเรื่องการกระแทกของลำเจ็ต วัตถุประสงค์ของการศึกษาการประลองนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ข้อ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อศึกษาถึงวิธีการหาแรงกระแทกของลำเจ็ต ข้อที่ สอง สามารถเปรียบเทียบผลที่เกิดขึ้นจากเป้ารองรับของลำน้ำแบบต่างๆได้ ข้อที่ สาม เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการออกแบบเครื่องจักรกลพลังงานของไหลได้ ของไหลทุกชนิดย่อมมีมวลสาร ดังนั้นเมื่อของไหลเกิดการเคลื่อนที่ของไหลนั้นก็จะเกิดพลังงานจลน์ และเมื่อใดก็ตาม ถ้ามีสิ่งกีดขวางเกิดขึ้น ก็จะทำให้เกิดแรงกระแทกอันเนื่องมาจากโมเมนตัม ทำให้สิ่งกีดขวางนั้นเกิดการเคลื่อนที่ในทิศทางของของไหล นั่นก็คือน้ำ แต่การที่จะทำให้น้ำเกิดการเคลื่อนที่ได้นั้น จะต้องทำให้เกิดมีความดันเกิดขึ้น หรือถ้าเราต้องการที่จะทำให้มีความดันมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้มีพลังงานมากขึ้นเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น เขื่อนที่เราใช้เก็บกักพลังงานน้ำ สามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ และถ้าเรานำน้ำนั้นไหลผ่านหัวฉีด เราจะสังเกตได้ว่าหัวฉีดจะทำให้เกิดความดันน้ำนั้นลดลง แต่จะทำให้เกิดความเร็วสูงขึ้น ซึ่งผลจากการที่ความเร็วสูงขึ้นนั้น ก็จะทำให้มีพลังงานมากขึ้นตามไปด้วย และนอกจากนี้ หัวฉีดยังทำหน้าที่ควบคุมปริมาณน้ำให้เป็นไปตามความต้องการอีกด้วย ประโยชน์ของแรงกระแทกของลำน้ำนี้ สามารถที่จะนำใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดก็คือเครื่องจักรพลังงานของของไหลต่างๆ เมื่อลำน้ำเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่มากระทบกับผิวของวัตถุ ลำน้ำก็จะสะท้อนและไหลไปตามพื้นผิวนั้น ถ้าถือว่าไม่มีแรงเสียดทานในขณะที่ลำน้ำเกิดการเคลื่อนที่ และไม่มีการสูญเสียพลังงานในขณะที่ลำน้ำพุ่งชน แรงดันน้ำที่กระทบกับผิวจะมีทิศทางตั้งฉากกับผิวกระทบ สังเกตได้ว่าในภาพที่ สองจุดหนึ่ง จะแสดงลักษณะของลำน้ำเมื่อกระทบสิ่งกีดขวาง ในภาพที่ สองจุดสอง แสดงการไหลของลำน้ำเมื่อกระทบกับแผ่นรองรับการกระแทก ลักษณะของลำน้ำที่เข้ามาจะเปลี่ยนทิศด้วยมุมเบต้า ถ้าถือว่าไม่มีแรงเสียดทานใดๆ ความเร็วน้ำที่ไหลผ่านฉากกั้นจะเท่ากับความเร็วเริ่มต้นที่กระทบกับฉากกั้น แรงที่กระทำต่อฉากกั้นอันเนื่องมาจากลำน้ำพุ่งกระทบจะเท่ากับแรงที่ทำให้น้ำเปลี่ยนทิศทาง โดยเราอาจจะใช้กฎข้อที่สองของนิวตัน กฎข้อที่สองของนิวตันก็คือแรงมีค่าเท่ากับมวลคูณด้วยอัตราเร่ง ในที่นี้มวลก็คืออัตราการไหลเชิงมวล อัตราเร่งก็คือการเปลี่ยนแปลงอัตราความเร็ว เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนได้เป็นสมการได้ดังนี้ F มีค่าเท่ากับ m dot คูณกับ delta U หรือ F มีค่าเท่ากับ m dot คูณด้วย ยู หนึ่ง ลบ ยู สอง cos เบต้า แรงกระแทกบนแผ่นรองรับแบบเรียบ ตอนนี้เบต้ามีค่าเท่ากับ เก้าสิบ มุมเบต้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ cos เบต้า cos เก้าสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ จากกฎข้อที่สองของนิวตัน แรงมีค่าเท่ากับอัตราการไหลเชิงมวล คูณด้วยการเปลี่ยนแปลงอัตราความเร็ว ในที่นี้ อัตราการไหลเชิงมวลก็คือ m dot การเปลี่ยนแปลงอัตราความเร็วก็คือ ยู หนึ่ง ลบ ยู สอง cos เบต้า cos เบต้าของแผ่นรองรับแบบเรียบมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นในเทอมของ ยู สอง คูณกับ cos เบต้าจึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นแรงที่กระทำกับแผ่นรองรับแบบเรียบจึงมีค่าเท่ากับ m dot คูณกับ ยู หนึ่ง แผ่นรองรับแบบที่สองก็คือรูปกรวย แผ่นรองรับแบบนี้จะมีมุมเบต้าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เพราะฉะนั้น cos เบต้ามีค่าเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง จากสมการกฎข้อที่สองของนิวตัน เราสามารถหาค่าแรงได้ดังนี้ F มีค่าเท่ากับ m dot คูณกับ ยู หนึ่ง ลบ ยู สอง cos เบต้า ตอนนี้ cos เบต้ามีค่าเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง เมื่อเราแทนค่าลงไป เราก็จะได้ว่า F มีค่าเท่ากับ m dot คูณด้วย ยู หนึ่ง บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง ยู สอง แผ่นรองรับแบบที่สามก็คือรูปทรงครึ่งวงกลม ตอนนี้เบต้ามีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้น cos เบต้ามีค่าเท่ากับลบหนึ่ง จากสมการกฎข้อที่สองของนิวตัน F มีค่าเท่ากับ m dot คูณกับวงเล็บ ยู หนึ่ง ลบ ยู สอง cos เบต้า ตอนนี้ cos เบต้ามีค่าเท่ากับลบหนึ่ง เมื่อเราทำการแทนค่าลงไป สมการกฎข้อที่สองของนิวตันทรงครึ่งวงกลมก็จะได้ m dot คูณกับวงเล็บ ยู หนึ่ง บวก ยู สอง อุปกรณ์ในการทดลอง ชุดทดสอบการกระแทกของเจ็ต ในชุดทดสอบการกระแทกของเจ็ต เราก็จะมีโต๊ะที่จะใช้ในการทำการทดลอง ภายในโต๊ะก็จะมีข้อมูลรายละเอียดดังนี้ อันที่หนึ่ง ถังอะคริลิก ซึ่งถังอะคริลิกนี้จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร อันที่สองนะครับก็คือหัวฉีดจะอยู่บริเวณนี้นะครับ มีขนาดประมาณ เจ็ดมิลลิเมตร อันที่สามแผ่นรองรับการกระแทกของลำน้ำจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สามรูปแบบ ฉากกั้นแบบแผ่นเรียบ ฉากกั้นแบบรูปกรวย และฉากกั้นแบบครึ่งวงกลม ซึ่งฉากกั้นตัวนี้จะมีขนาดประมาณ สามสิบหกมิลลิเมตร อันที่สี่ก็จะมีตุ้มน้ำหนัก ซึ่งตุ้มน้ำหนักนี้ก็จะมีหลายขนาด มีหน่วยเป็นกรัม หรือมีหน่วยเป็นนิวตัน ขั้นตอนแรกให้นักศึกษาจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดสอบ ซึ่งประกอบไปด้วยตุ้มน้ำหนักและแผ่นเป้า ต่อท่อน้ำจากโต๊ะชลศาสตร์เข้ากับท่อน้ำของชุดทดลอง ปรับตำแหน่งตัวปรับระดับโดยตรวจสอบจากระดับน้ำจากตำแหน่งด้านบนของอุปกรณ์ ถอดเปลี่ยนแผ่นเป้าตามใบงานการทดลองซึ่งมีวิธีการดังนี้ ไขน็อตหางปลาบนแผ่นนำร่องออก จากนั้นใส่แผ่นเป้าที่ต้องการทดสอบ นำกลับเข้าตำแหน่งและยึดด้วยน็อตหางปลาให้เรียบร้อย ตั้งตำแหน่งจุดอ้างอิงให้ตรงกับจานรองรับ สังเกตว่าตรงจานรองรับจะตรงกับปลายเข็มชี้ ตรวจสอบการหมุนเปิดปิดของวาล์วบนโต๊ะชลศาสตร์ วาล์วตัวที่หนึ่งเปิดสุด วาล์วตัวที่สองเปิดไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วาล์วตัวที่สามปิดไว้ วาล์วตัวที่สี่เปิดสุด เปิดระบบไฟฟ้าเพื่อทำการทดสอบ โดยทำการสับคัทเอาท์ไปที่ตำแหน่ง on จะพบว่าแรงดันของน้ำจะพุ่งไปที่แผ่นเป้า ในขั้นตอนนี้ให้นักศึกษาควบคุมวาล์วน้ำให้มีแรงดันน้ำจากจานรองรับตรงปลายเข็มชี้ วางตุ้มน้ำหนักบนจานรองรับ โดยน้ำหนักของตุ้มจะส่งผลให้แกนยึดของแผ่นเป้าต่ำลง ในขั้นตอนนี้ให้นักศึกษาปรับหมุนวาล์วโดยให้แรงดันน้ำให้ตุ้มน้ำหนักอยู่ตรงที่ปลายของเข็มชี้ จากนั้นให้นักศึกษาหมุนเปิดปิดวาล์วน้ำและเตรียมนาฬิกาเพื่อทำการจดบันทึกน้ำหนักและปริมาตรน้ำกับเวลาของถังวัดปริมาตร ทำการทดลองซ้ำโดยทำการเปลี่ยนแผ่นเป้าและเพิ่มตุ้มน้ำหนักตามที่ใบงานกำหนด